ครับผมกับสวัสดีท่านผู้ชมและผู้ติดตามทุกๆท่านนะครับวันนี้ผมแชมป์ขายมีดจะมารีวิวแจ้งอัปเดตสินค้าเข้าใหม่รายการนะครับครับที่อยู่ข้างหน้าท่านนี้คือผมเชื่อว่าทุกๆท่านก็คงคุ้นหน้าคุ้นตาดีครับนั่นคือสนับมือนั่นเองนะครับวันนี้แชมป์ขายมีดมาจัดโปรให้ทุกๆท่านนะครับ ผมเชื่อว่าหลายๆท่านนะครับก็คงเคยจับเคยใช้เคยผ่านมือกันมาบ้างนะครับนี่คือสนับมือนี่เองนะครับวันนี้แชมป์ขายมีดนะครับมาจัดโปรทุกๆท่านนะครับเป็นการคืนกำไรให้กับลูกค้านะครับสำหรับสนับมือนะครับที่ผมจะนำขายในครั้งนี้จะอยู่ที่ราคาอันละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทส่งฟรีนะครับพิเศษกว่านั้นนะครับท่านใดซื้อสองชิ้นนะครับคละสีได้นะครับจะสลับสีหรือสีเดียวกันได้นะครับสองชิ้นนะครับจะเหลือเพียงอันละหนึ่งร้อยยี่สิบบาทส่งฟรี EMS เช่นกันนะครับโดยจะมีทั้งหมดสี่สีนะครับคือนี่นะครับนี่สีทองครับ สีเงินหรือสีเลดนะครับ แล้วก็สีดำนะครับอ่าสีดำแบบนี้นะครับแล้วก็สีทองแดงนะครับอ่าท่านใดชอบสีไหนก็สามารถจัดไปได้เลยนะครับโปรโมชั่นนี้ไม่มีสิ้นสุดนะครับแชมป์ขายมีดเป็นการคืนกำไรให้ลูกค้านะครับท่านใดสนใจสีไหนจำนวนกี่ชิ้นก็สามารถทำรายการสั่งซื้อเข้ามาได้เลยนะครับอันนี้ขอเน้นย้ำเลยนะครับสนับมือครับเป็นอาวุธโดยสภาพนะครับห้ามนำไปทำร้ายใครก่อนนะครับมีเน้นไว้เพื่อความสะสมเพื่อความสวยงามนะครับหรือมีไว้ป้องกันตัวนะครับไม่แนะนำให้ใช้ไปทำร้ายใครก่อนนะครับสำหรับท่านใดนะครับสนใจสามารถทำรายการสั่งซื้อมาได้ที่เพจแชมป์ในช็อปนะครับหรือเพจมีดอรัญญิกอยุธยานะครับหรือดูรายละเอียดการติดต่อที่ท้ายคลิปและใต้ชื่อคลิปเลยนะครับย้ำว่าอย่าคิดนานนะครับเดี๋ยวสินค้าจะหมดซะก่อนนะครับท่านใดสนใจก็สามารถทำรายการสั่งซื้อเข้ามาได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมแชมป์ขายมีดก็ต้องขอตัวลาและขอกราบขอบคุณทุกๆท่านที่ติดตามรับชมผมมาโดยตลอดนะครับสวัสดีครับ